ครับสวัสดีครับที่รักมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับ สองเหรียญสองพศ ซึ่งเหรียญแรกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเหรียญที่สองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนอื่นนะครับขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับคือช่องแสงเทียนนําทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มเข้าเรื่องเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ตรงวงขอบนอกครับจะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเลี่ยมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ลวดลายของด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูติจาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ในชุดครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับ จะมี รูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบน จะมี อักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกราคา ว่าสิบนะครับ เบื้องล่างนะครับจะมีเลขบอกราคาว่าเลขสิบ สิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับโดยมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะครับ นั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำหรับวันที่ประกาศใช้ เหรียญสิบบาทนี้นะครับ เป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญสิบบาทซึ่งประกาศใช้แทนธนบัตรฉบับละสิบบาทนะครับ รุ่นเก่าของเรา ส่วนจำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ราคาที่ประเมินมาตามหน้าเว็บไซต์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานราคาจะอยู่ที่เหรียญละเก้าสิบบาทนะครับซึ่งเป็นราคา ค่อนข้างจะโดนนะครับ เรา มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ตรงวงขอบนอกครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบเหมือนกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญ มี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับหรือในหลวงรเก้าของเรานะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์นะครับ ทรงสวมชุดครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็มีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับจะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายว่าเลขสิบนะครับ เบื้องล่างนะครับมีเลขบอกราคา เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยมีตัวหนังสือนะครับ เขียนไว้ว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะเป็นปีพุทธพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะครับก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับเหรียญสิบนะครับเป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสน เก้าหมื่นกับอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ส่วนราคานะครับที่ประเมินตามหน้าเว็บไซต์ ตามหน้าร้านต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทนะครับ ซึ่ง เหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ซึ่งถือว่าราคา ค่อนข้างจะดูดีนะครับ เนื่องจาก ผลิตมาเยอะครับราคาถึงเหรียญละแปดสิบบาทราคาค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับ วันนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้ครับ ถ้า ท่านชอบคลิปของเรานะครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อเราอัปเดตข้อมูลดีๆท่านจะไม่พลาด ข้อมูลจากเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ